กราบสวัสดี ด้วยนะครับในวันนี้เราก็จะพาไปหาเงินกันอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็ไปเจอแอปใหม่มาอีกแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแอปนี้เป็นแอปใหม่หรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่ค่อยเห็น มีใครทำสักเท่าไหร่นะหรือว่าผมไม่เห็นก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เคยทำแอปนี้แล้วเนาะก็หรือว่าถอนแล้วนะครับ ก็อย่าลืม มาคอมเมนต์บอกกันดูได้นะว่าแอปนี้ถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ และสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะลองมาเล่นดูเนาะก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย ก็สามารถกดดาวน์โหลด กันมาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กดดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนาะก็ทำการเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าทุกคนเข้าสู่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะไปสอนวิธีการ หาเพชรละกันเนาะหรือว่าหาไอเนี้ย ไอตรงนี้นะครับนี่ไอสีแดงตรงนี้เลยนะครับ ผมก็จะพาไปหากันเลยเนาะ ว่าต้องหายังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการกรอกรหัสแนะนำนั่นเองนะครับ นี่ก็สามารถกรอกได้ตรงนี้เลยนะ เราก็จะรับไปเลยนะครับ30 เพชรแบบฟรีๆนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็สามารถกรอกกันได้เลยเนาะก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าทุกคนได้ลงมานะครับ ทุกคนเห็นคำว่า เช็คอินนะครับ ตรงนี้เลยนะ สามารถเช็คอินได้ผมก็ได้ทำการเช็คอินไปแล้วเนาะนี่ ถ้าทุกคนเช็คอินแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ เช็คอินแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไป ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมหรือว่าทำแบบสำรวจอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนสำหรับตั๋วนะครับ คือเราต้องดูวิดีโออย่างน้อย1วิดีโอเนาะแล้วเราก็จะได้รับ1ตั๋วนั่นเอง1ตั๋วนี้เราจะเอาไปทำอะไรนะครับ คือเอาไปเล่นเกมนั่นเองนะก็คือเล่นเกมตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงคำว่าเกมนะครับแล้วกดไป นี่เลยนะครับ ผมก็มีตั๋วอยู่20นะนี่ ผมมีตั๋วอยู่20อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็ ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ลองไปเล่นมาดูแล้วนะ1ครั้งก็จะได้เพชร1อันเนาะเท่ากับเล่น1เกมอะไรประมาณนี้นะครับ และส่วนวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ ก็ เป็นเหมือนว่าความจำเลยก็ว่าได้นะเมื่อกี้ มันขึ้นมาให้เราเลือกตัวนี้นะครับนี่ทุกคนสามารถอ่านตรงนี้ได้เลยนะ เลือกตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับ คือเมื่อกี้นี้มันโผล่ขึ้นมานะ แต่ผมก็ ลืมไปละเดี๋ยวผมลองไปมั่วๆเลยแล้วกันเนาะนี่ อันนี้ผมผิดนะครับนี่แล้วเรากดต่อไปได้เลยนะ จากนั้นเราก็จำนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอย่างนี้ นี่คือเราก็ถูกนะ เราทำถูกแล้วนะครับ เราก็จะได้ รับเลยนะ1เพชรแบบฟรีๆนะครับ ก็เป็นเกม เล่นง่าย ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ เอาละครับนะเมื่อกี้นี้โฆษณาก็ขึ้นมาเนาะผมก็เลยตัดไปนะครับ วิธีการเล่นเกมนี้ก็ที่ผมบอกไปนะก็ให้ทุกคนทำการเลือกรูปตรงนี้นะครับที่เหมือนกับตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็มากดตรงนี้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 นะครับที่ผมจำได้เมื่อกี้นี้เนาะนี่กดไป ผมก็จะได้3เพชรนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยเนาะวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ แล้วส่วนต่อไป ไอ้พวกข้อเสนองานนี้ก็ได้เป็นการทำแบบสำรวจหรือเปล่า อันนี้ก็ น่าจะมีเยอะเลยนะผมว่าก็น่าจะเป็นการหาเพชรเหมือนกันนะครับมีเยอะเลยนะเรา ก็ลองเลือกดูกันได้เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ แอปนี้ก็น่าจะคล้ายๆสำหรับแอปพวกอะไรนี่แหละนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับมันอาจจะมีคล้ายกันเยอะมากเลยนะสำหรับ คล้ายๆแบบนี้เนาะก็ลองทำกันดูได้ผมก็คงไม่ต้องสอนอะไรมาก แล้วส่วนต่อไปนี้ก็จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือเปล่า น่าจะเป็นการทำแบบสำรวจนะนี่ ก็ทำแบบสำรวจอาจจะลองทำให้ดูสักอันละกัน อันนี้เราต้องเช็คอิน30 วิ 30 นาทีนะครับ อันแรกน่าจะไม่ได้นะเดี๋ยวผมลองอันนี้ดูแล้วกัน อันนี้เหมือนน่าจะได้นะ เดี๋ยวผมขอไม่กดแล้วกันเนาะ อันนั้นก็จะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับ แล้วส่วนต่อไปเลยเนาะก็จะเป็นการ เชิญเพื่อนแล้วกันเนาะก็จะเป็นการเชิญเพื่อนใครที่มีเพื่อนเยอะก็ลองไปเชิญกันดูได้นะครับ ก็นี่เลยนะ การเชิญเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็ตามนี้เลย ส่วนอันนี้แอปเพิ่มเติมนะก็จะเป็นแอปหาเงินแบบว่าเหมือนกับแอปคล้ายๆกับแบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็จะ คล้ายกันเลยนะครับแต่แค่แบบว่าการรูปแบบมันอาจจะ เปลี่ยนไปบ้างหรือว่าไม่เหมือนกันบ้างเนาะแต่ว่าการเล่นหรืออะไร คือเหมือนกันหมดเลยนะครับเราก็ลองไปโหลดกันดูได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วส่วนวิธีการถอนเงินนะครับถอนตรงไหนเนาะก็ ให้ทุกคนทำการมากดตรงนี้เลยนะครับตรงกระเป๋าเงินตรงนี้นะนี่กดตรงนี้เลยนะครับแล้วกดไปได้เลย ผมก็ได้กดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่หน้าตาถอนเงินประมาณนี้เลยนะครับถอนขั้นต่ำก็10 บาทเนาะสูงสุดก็500 บาทนะครับนี่ผมก็ยังไม่เคยถอนเลยนะเพราะการเงินก็ยังไม่มีนะครับ ก็ถอนเข้า True Wallet อย่างเดียวสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะจากลากันไปเนาะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อนบ๊ายบายครับ